พลังงานนิวเคลียร์ อันตรายหรืออนาคตของโลก ในโลกของอะตอมเล็กจิ๋ว มีพลังงานมหาศาลซ่อนอยู่ นั่นแหละคือพลังงานนิวเคลียร์ พลังงานชนิดนี้เกิดขึ้นได้จาก สอง วิธี คือฟิชชันหรือฟิวชัน ฟิชชันหรือการแตกตัวของนิวเคลียส เป็นการยิงนิวตรอนไปยังอะตอมอย่างยูเรเนียมทำให้มันแตกออก ฟิวชันคือการรวมกันของอะตอมเบาๆ เช่น ไฮโดรเจน รวมตัวกลายเป็นฮีเลียม ปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่พลังงานนิวเคลียร์กลับผลิตไฟฟ้าได้ โดยแทบไม่ปล่อยคาร์บอนเลย หลายประเทศทั่วโลก ใช้พลังงานชนิดนี้อย่างจริงจัง เช่น ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ข้อดีของพลังงานนิวเคลียร์คือ ผลิตไฟฟ้าได้ปริมาณมาก ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก และใช้พื้นที่น้อยกว่าแหล่งพลังงานอื่น แต่ก็มีข้อเสีย อย่างเช่น ของเสียกัมมันตรังสี ที่ต้องเก็บไว้นานหลายร้อยปี และความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น สุดท้ายแล้ว พลังงานนิวเคลียร์ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่ก็ไม่ใช่ฮีโร่ มันเป็นเพียงพลังงานที่อยู่ในมือของมนุษย์ ถ้าเราใช้มันอย่างมีความรับผิดชอบ มันอาจเป็นคำตอบของพลังงานสะอาดในอนาคต พลังจากอะตอมเล็กจิ๋วอาจเปลี่ยนโลกได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้มันอย่างไร